อยากจะรู้ว่าระบบนี้ใช้งานอย่างไรบ้างนะคะ
ทาง วช สกสว
ก็อีกสักครู่หนึ่งเลยค่ะ
และก็
เราจะรู้เลยว่า
คณะวิศวกรรมศาสตร์ในมหิดลนะครับ
ในการดำเนินการวิจัยของเรานั้นจะต้อง
ที่เป็นผู้พัฒนาระบบเนี่ย ได้มาเปิดการใช้งานระบบในการติดตามการวิจัยและนวัตกรรมของประเทศ ที่เรียกว่าระบบ NRIIS Project Tracking นะครับ ซึ่งเป็นการพัฒนาที่สำคัญตามนโยบายของคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์
ในรูปแบบของข้อความนั้นเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าตัวของผลงานชิ้นงานของเราแล้วดำเนินไปอยู่ในขั้นตอนใด
วิจัยและนวัตกรรมหรือกสว ระบบที่ว่าเนี่ยเป็นระบบที่ จะทำให้นักวิจัย และผู้เกี่ยวข้องสามารถที่จะติดตาม
แต่ว่าในระบบนี้เราสามารถอัปเดตได้แบบ real time
ได้ว่าโครงการวิจัยของตัวเองแต่ละโครงการเนี่ย
เราจะรู้เป็นขั้นตอนเลยค่ะว่าตอนนี้
ขณะนี้ได้อยู่ในขั้นตอนใด
งานวิจัยของเราถูกนำเสนอไปแล้วอยู่ขั้นตอนไหนแล้วและได้มีการอนุมัตินะคะเกี่ยวกับงบประมาณในการสนับสนุนงานวิจัยหรือเปล่านั้นนะคะก็สามารถเช็คและอัปเดตกันได้เลยนะคะ
ของการ พัฒนาโครงการวิจัย ก็แปลว่านักวิจัยเนี่ยเมื่อยื่นข้อเสนอโครงการ จะสามารถติดตามได้ว่าโครงการเนี่ย หน่วยงานที่เป็นหน่วยงาน
แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่ชมผ่านทาง Facebook เป็นอีกหนึ่งช่องทาง
ให้ทุน ได้รับโครงการไว้เรียบร้อยแล้ว กำลัง
ถ้าใน Facebook นะคะจะมีคอมเมนต์นะคะสามารถคอมเมนต์มาได้ตลอดเวลาเลย
ส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญพิจารณา ผู้เชี่ยวชาญพิจารณาเรียบร้อยแล้วได้ส่งกลับมาแล้ว
ไม่ต้องรอให้จบการเสวนาก่อนถ้าเกิดว่าคุณมีข้อสงสัยนะคะ
ส่งกลับไปให้นักวิจัยไปปรับปรุงเพิ่มเติมในข้อใด
ในประเด็นนั้นเดี๋ยวเราจะมีทีมงานนะคะนำ
ส่งกลับมาเมื่อไหร่ดังนั้นเนี่ย
ข้อความนั้นนะคะนำขึ้นมาให้กับ
จึงสามารถที่จะติดตามแล้วก็รับทราบความเคลื่อนไหวทุกๆขั้นตอน
นะคะผู้ดำเนินการ ด้วยนะคะก็สามารถพิมพ์เข้ามา
ของโครงการวิจัย ซึ่งจะทำให้สามารถบริหารจัดการ
ที่สำหรับตัวเองนั้นต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ทั้งในแง่ของเวลาการวางแผนงานได้
เพราะว่าถือว่าเป็น
ในขณะเดียวกันก็เป็นการ สร้างธรรมาภิบาล
อีกหนึ่ง
ในการบริหารจัดการ
นะคะหัวข้อของการเสวนาที่ดีมากๆเลยนะคะปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เรามาเจอเจอกันนะคะ
ทำให้เกิดความโปร่งใส สามารถรับรู้แล้วก็ติดตามได้ครับจึงเป็นการพัฒนาที่สำคัญมาก
ก็จะได้พูดคุย ถึงงานวิจัยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยงานวิจัย
ที่จะทำให้เราเห็นว่าการวิจัยเนี่ย
เป็นในเรื่องไหนแล้วนะคะแล้วก็งานวิจัยนี้นะคะมีประโยชน์ยังไงต่อการพัฒนาประเทศของเราการบูรณาประเทศของเราอย่างไรบ้างแต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราจะได้รู้เลยว่านักวิจัยทุกๆคนค่ะที่ส่งผลงานวิจัยเข้ามา
มีความต่อเนื่อง สามารถที่จะเชื่อมโยงกระบวนการต่างๆได้ ต้องขอขอบคุณผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับทั้งหน่วยงานบริหารจัดการทุน ที่เอาข้อมูลต่างๆของตัวเองเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามนะคะ
ลิงก์เข้ามาในระบบหลักระบบใหญ่นะครับ
เราจะได้มาติดตามแล้วก็ตามติดทุกความเคลื่อนไหวเลยทุกท่านด้วยซ้ำไปนะคะว่า
แล้วก็ ผู้พัฒนาระบบเอ็นอาร์ ไอเอส ที่สามารถที่จะดึงทุกอย่างเข้ามาร่วมกัน
ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยที่กำลังส่งผลงานอยู่หรือว่ากำลังจะเตรียมตัวส่งผลงานวิจัยนะคะคุณจะได้เข้าไปเช็คในระบบได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะคะ
แล้วก็ต้องขอบคุณแล้วเราคิดว่าการเปิดตัวการใช้งาน ในวันนี้จึงจะเป็นเรื่องสำคัญ นะครับที่จะ ทำให้นักวิจัย
ก็หรือว่าท่านใดที่อยากจะตามติดอยากจะตรวจสอบอยากเช็คผลงานอื่นๆที่กำลังเดินดำเนินการอยู่ตอนนี้นะคะก็สามารถเข้าไปเช็คในระบบได้เช่นเดียวกันค่ะ
สบายใจ แล้วก็รับทราบติดตามโดยตลอดเป็นการ ในขณะเดียวกันเนี่ยเป็นการที่เอาระบบดิจิทัล เข้ามาใช้ในหน่วยงานภาครัฐนะครับ
ก้าวต่อไปของโปรเจกต์นี้อาจารย์มองว่ายังไง
ครับในขั้นตอนวันนี้เนี่ยระบบที่เปิดใช้แล้วเป็นระบบที่สมบูรณ์แล้วนะครับเน้นที่ขั้นตอนตั้งแต่การยื่นขอยื่นข้อเสนอโครงการจนไปถึงโครงการได้รับทุนหรือไม่ได้รับทุนนะครับใน step ต่อไปจะดำเนินการเพิ่มเติมซึ่งขณะนี้ได้เปิดใช้บางส่วนแล้วแต่ยังยังไม่ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือนับจากเมื่อได้รับทุนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยการโครงการการเบิกจ่ายเงินการเบิกจ่ายเงินในแต่ละระยะว่าเป็นอย่างไรรวมทั้งการส่งรายงานความก้าวหน้าของของทุนจนไปถึงขั้นตอนปิดโครงการลงส่วนนี้สามารถที่จะพัฒนาต่อได้อีกอันหนึ่งก็คือขั้นตอนในการก่อนการส่งข้อเสนอโครงการเช่นการที่มี ความต้องการทำด้านนี้นักวิจัยสามารถสอบถามได้ก่อน คือระบบในส่วนนี้ครับซึ่งยังต้องพัฒนาต่อไปอีก
ท่านคะนี้ใช้